มื้อนี้ผมว่าสิอาบน้ำแม่นบ่ครูว่าว่าสิอาบน้ำ
อืม
อืมก็เลยแบบเห็นห้องน้ำ
เออ
ก็ถือว่าห้องหรูเลยล่ะ
อืม
เป็นภัตตาเป็นไอ้
โรงแรม
ภัตตาเมียบเลย
อิหยังปัตตะเบียบ
ภัตตาคาร
ภัตตาคาร
<laughs>
เบิ่งครับผมปวดขี้แห้งครับแต่ว่าอยากอายขี้ครับผมมึงเสียกูอาบน้ำไปไหนกูถามมึงก่อนนะอีปอกูนี่
แล้วมันคันอาบน้ำปิดมึงเลยก็เห็นมึงหนีคือเก่า
เออปิ้นมองหันกูเห็นมองนี่เอามึงยืนอยู่นี่กูเข้าไปอาบ
เอาเอาไปเดี๋ยวกูแชมเปิลขี่เด้ขี่เด้
ขี่เลยเอาเอาเอาถามเอา
ไอ้กูล่างไอ้กูล่างดาบซอยมึงพุ่นน่ะ
ต้องหันหน้าหันหน้าไปทางคุณ
ฮะ
เออนั่งข้างหลัง
นั่งหันหน้าไปทางคุณแม่
โอ้ยกูปีนนี่เอาสมมติว่าขี่เนาะ
อ่ะอาบน้ำอาบน้ำ
นี่
อืม
ปั๊บนี่
กูอยากรู้ว่ากันมาน้ำมูลมันผักเด็กจริงอีหลีบ่แบบนี้ซึ่งมึงว่าเอากันมึงอับมึงว่ากูกวนมึงบ่
โอ้ยจะได้กับกวนละกันมั่วกันมั่วถามว่ากวนกันดอก
เออ
แล้วกันมั่วนี่กวนแท้
เออก็อันตัวบอกว่าบ่บ่บ่หือนี่ของดีเลย
มันมีรีโมทป่ะ
บ่มีหรอกนาทีมีรีโมทกดแล้วมันเป็นฝ้าเนาะ
เออ
มันจะได้ไปอาบคุณวัดแนวลางขี่พุ่น
เออกูจะละกูไปกดแล้วล่างขี่ละเจ้าเฮียดิจักเกียร์พี่น้อง
ประตูประตูเนี่ย
ฮะ
ประตูล็อกได้ปะ
ประตูล็อกมาได้ครับลูกน้ำล็อกมาได้
เอาบ่
เออ
แม่
นี่ซอง
นี่พี่หู
หูความครับประตูล็อกมาได้ครับ
ไอ้บอกไม่บอกว่าโรงแรมใหญ่
โรงแรมเลย สิบสิบหกดาว
<laughs>